วิเคราะห์โครงสร้างของข่าว พาดหัวข่าว เวที MTV ร้อนฉ่า นักร้องแข่งโชว์หวิว ด้านไมลี่ ไซรัส โดนด่ายับ ลักษณะการพาดหัวข่าว เป็นการพาดหัวข่าวแบบ Informative Headline เป็นการพาดหัวข่าวในลักษณะการให้ข้อมูล ซึ่งพาดหัวข่าวนี้บอกข้อมูลว่า ใครเป็นข่าว สถานการณ์เป็นอย่างไร เกิดขึ้นที่ไหน เป็นข้อความสั้นๆ ไม่ยาวจนเกินไป มีคำตัดสั้นหรือกล่อนคำ เช่นคำว่า หวิว นี่ไม่ใช่ นี่หวิวนักร้อง นี่ สามารถกระตุ้นความอยากรู้ โดยการให้คำและภาษาที่เร้าอารมณ์ พาดหัวข่าวเลี่ยงการใช้คำสันธาน และไม่ใช้คำเปลือง ส่วนของความนำข่าว แม้ว่าไมลี่ ไซรัส อยากจะสลัดภาพสาวดิสนีย์ออกไปให้หมดสิ้น โดยการแต่งตัวและแสดงพฤติกรรมก๋ากั่นอยู่บ่อยครั้ง แต่ดูเหมือนว่าการขึ้นแสดงบนเวที MTV VMAs ครั้งล่าสุดนี้ดูออกจะมากเกินไป หลังจากเจ้าตัวโชว์ X ต่อหน้าผู้ชมและเยาวชนนับล้าน แย่งซีนหวิวคนดังรายอื่นจนหมดสิ้นแม้แต่เลดี้กาก้าและเคที่ เพอร์รี่ วิเคราะห์ความนำข่าว วิเคราะห์ความนำข่าวของข่าวนี้ เป็นความนำข่าวประเภทความนำข่าวแบบภาพพจน์ ซึ่งเขียนบรรยายและพรรณนาภาพเหตุการณ์ เรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน ในตอนปลายจะใส่อารมณ์ความรู้สึก และเพิ่มในส่วนของภาคแสดง อย่างเช่น หลังเจ้าตัวโชว์ X เป็นต้น วิเคราะห์เนื้อหาข่าว ลักษณะการใช้ภาษาในเนื้อข่าว ใช้ภาษากึ่งทางการ เขียนเป็นรูปแบบเชิงพรรณนา กล่าวถึงเรื่องราวโดยละเอียด สอดแทรกการวิเคราะห์ตามความคิดเห็นของผู้สื่อข่าวในบางส่วน มีการบรรยายความเป็นลักษณะการให้ข้อมูล และใส่ลีลาในการเขียน เพื่อสร้างสีสันทำให้รู้สึกสนุกเมื่ออ่าน ในส่วนของลักษณะในเนื้อข่าวมีทั้งแบบให้ข้อเท็จจริง ที่แสดงให้เห็นว่ามีเรื่องอะไรเกิดบนเวที MTV บ้าง และลักษณะแบบแสดงความเคลื่อนไหว ตัวอย่างเช่นประโยคนี้ ซึ่งรายการประกาศรางวัลที่เป็นรายการของครอบครัวต้องร้อนฉ่าทันที เมื่อได้เห็นไมลี่ส่ายก้นไปมาใส่โรบินฮิดและลูบไล้ไปมาบนตัวเขา โดยรายงานนี้ไมลี่ยังโชว์เอกลักษณ์ของตนเองแลบลิ้นยาวขณะโชว์เต้นหวิวบนเวทีอีกด้วย จะเห็นได้ว่ามีภาคการแสดงอยู่ในส่วนนี้ สุดท้ายเป็นการกล่าวอ้างคำพูด มีการนำคำพูดของคนนู้นคนนี้มาเขียนเพิ่มให้มีสีสัน เป็นส่วนช่วยให้ข่าวดูมีมูลความจริงยิ่งขึ้น และนำมาสร้างประเด็นต่อๆไป เพื่อให้เกิดข่าวที่ไม่มีสิ้นสุดในกรณีนี้คือข่าวเกาเหลานั่นเอง ในส่วนสุดท้ายของการวิเคราะห์ เป็นการวิเคราะห์ตามทัศนคติที่มีต่อข่าว การแสดงของนักร้องสาวนักแสดง ไมลี่ ไซรัส บนเวที MTV VMAs มีการแสดงที่วาบหวิวเกินไป ด้วยท่าเต้นที่หลายคนในโลกออนไลน์ให้ความหมายกับมันไปว่า Twerk หมายถึงการแสดงออกที่ยั่วยวน เร่าร้อน และสื่อถึงเรื่องเพศ สิ่งนี้เองที่ทำให้เกิดความไม่เหมาะสม จนกลายเป็นข่าวดัง ทำให้เจ้าตัวโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักตามมา ว่าการแสดงวาบหวิวเกินไป ไม่เหมาะที่จะแสดงในที่ที่มีเยาวชนนั่งดูมากขนาดนี้ เพราะก่อนหน้านี้เธอเข้าวงการมาด้วยผลงานจากหนังเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า แฮนนา มอนทานา สาวเด่นเต้นร้อง จากค่ายใหญ่อย่างวอลต์ดิสนีย์ ด้วยบทที่ได้รับความนิยมจากเด็ก ที่ชมให้เธอกลายเป็นไอดอลในละครของเด็กๆ แต่เมื่อเธอทำพฤติกรรมเช่นนี้ ก็อาจกลายเป็นบ่อนทำลายเด็กๆได้ หากมองในมุมมองของวัฒนธรรมไทย เหตุการณ์นี้ไม่เหมาะไม่ควรในสถานที่สาธารณะที่มีผู้ชมกว่าครึ่ง ในนั้นยังเป็นเยาวชน และไม่แม้แต่ในวัฒนธรรมเดียวกับไมลี่เอง ที่ออกมาวิจารณ์ว่ามันเกินเหตุและไม่เหมาะสมจริงๆ อย่างไรก็ตาม มุมมองในนักแสดงนักร้องอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ต้องการความรุ่งโรจน์ ไม่รุ่งริ่ง และยังเป็นอาชีพที่ต้องการกล่าวถึงอยู่ตลอดเวลา การออกมาแสดงตัวในลักษณะนี้ได้ ต้องผ่านการตัดสินใจและการเซตกันมาเป็นอย่างดี แม้จะรู้สิ่งที่ตามมา แต่เพื่อการโปรโมตตัวเอง จึงทำตัวตามปกติ เพราะมองว่านี่คือเรื่องธรรมดา การใช้ชีวิตอยู่ในวงการนี้จะต้องเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา